เที่ยวเมืองนรกครั้งที่ 28 วันที่ 6 พฤษภาคม 2520 ตอน ท่องแดนผึ้งพิษนรกน้อยครั้งที่ 2 ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกรมีความว่า อาจารย์เทพทรงโปรดเราพระคุณนำ คุณธรรมล้ำเอื้ออาทรมิรู้วาย ในโลกนี้นักธรรมชั่วมีมากมาย บำเพ็ญกายลวงสังคมต้องรับกรรม พระพุทธเทวดาเทพศักดิ์สิทธิ์เสด็จสู่โลกมนุษย์เพื่อโปรดเวไนยสัตว์กอบกู้ช่วยมนุษย์รับสอนศิษย์ประสาทวิชาให้ อบรมสั่งสอนบำเพ็ญธรรมคอยแต่จะสั่งสอนให้ชาวโลกกลับคืนสู่ความดั้งเดิมต้นกำเนิดเพื่อบำเพ็ญบรรลุสำเร็จธรรมที่แท้จริง พระคุณสวรรค์ท่านและคุณธรรมของครูบาอาจารย์นั้นหนักหนายิ่งใหญ่จนหาที่เปรียบมิได้ที่เรียกว่าเป็นครูเพียงวันเดียวต้องนับถือเป็นบิดาไปตลอดกาลตามหลักธรรมแล้วต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เอาแบบอย่างความประพฤติจากท่านหากแต่ว่ามีพวกศิษย์อุบาทแหกธรรมทำลายศีลอาศัยชื่อจากเทพเจ้ารวบทรัพย์ลวงผู้หญิงไม่บำเพ็ญเป็นเทพพยดาแต่บำเพ็ญเป็นผู้หลอกลวงในคาบของเทพเจ้าไม่ไปสวรรค์กลับมาโดนคดีในโรงศาลโทษฐานบาปกรรมนั้นไม่เบาเลยผู้ที่เข้าไปเป็นศิษย์แห่งสำนักศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ละเมิดกฎแห่งความศักดิ์สิทธิ์ยมกฎนั้นจะลงโทษหนักมาก มวลชนไม่ว่าจะสละตนเข้าไปบำเพ็ญธรรมอยู่ในศาสนาใดก็ตามควรที่จะปฏิบัติตามธรรมวินัยมารยาทอันศักดิ์สิทธิ์นั้นๆเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงโทษที่ไม่สามารถให้อภัยได้เจ้าหยางเซิงเตรียมตัวท่องนรกสำหรับวันนี้รีบขึ้นดอกบัวเร็ว กระผมนั่งลงเรียบร้อยแล้วมิทราบว่าจะมุ่งสู่แห่งใดในวันนี้ ไปนรกพึ่งพิษนั่นอีกไปดูพวกแหกธรรมเสียศีลจะลงเอยกันอย่างไรปิดตาทั้งสองข้างเราจะเริ่มเดินทางแล้ว เอาถึงแล้วล่ะรีบลงจากดอกบัวเร็ว ขอต้อนรับท่านอาจารย์กับท่านหยางเซิงมาเยี่ยมคุกนี้เป็นคำรบสอง เพราะเหตุว่าในขณะนี้โลกมนุษย์มีคนไม่น้อยอาศัยชื่อแห่งเทพเจ้ารวบรวมทรัพย์ล่อลวงหญิงอย่างอุกอาจกว้างขวางทำให้สะทกสะท้านต่อศักดิ์ศรีอันศักดิ์สิทธิ์ของวินัยแห่งศาสนาอันถ่องแท้ชอบธรรมเป็นอย่างยิ่งดังนั้นจึงต้องกลับมาเสาะหาข้อมูลเพื่อเตือนใจชาวโลกอีกครั้ง ขอรับพระคุณท่าน ท่านทั้งสองโปรดตามข้าพเจ้าเข้าไปข้างในข้าพเจ้าจะปล่อยวิญญาณโทษสองสามตนให้มันเล่าเรื่องการกระทำชั่วของตนต่อท่านหยางเซิง ขอขอบคุณท่านพัสดีมากผึ้งพิษเหล่านี้บินว่อนไปทั่วหมดพอเห็นวิญญาณโทษก็ต่อยเอาต่อยเอาแต่ละคนโดนต่อยจนบวมช้ำไปตามๆกันจนหัวหมุนตาลาย ไม่เพียงเท่านี้สิครับ ยังปวดแสบปวดร้อนเป็นไข้ด้วย เพราะว่าผึ้งพิษนี้มีพิษรุนแรงยิ่ง ข้าพเจ้าจะเอานักโทษ2-3ตน ออกมาเล่าเหตุการณ์ที่ตนเคยทำผิด ให้นายทหาร รีบคุมตัววิญญาณโทษออกมาเร็ว ขอรับคำบัญชาได้นำตัววิญญาณโทษ3ตนออกมาแล้ว วิญญาณโทษฟังคำให้ดี พระคุณท่านนี้คือพระอรหันต์จี้กง อีกท่านหนึ่งคือนายหยางเซิง แห่งสำนักเสียเอียงตึงเมืองไถตงสองศิษย์อาจารย์รับองค์การแต่งหนังสือเที่ยวเมืองนรก ให้ทุกตนสารภาพความผิดที่ตนทำไว้ในแดนมนุษย์ เพื่อเป็นการตอบเตือนใจชาวโลก ขอถามบุรุษผู้นี้ ท่านมารับโทษที่นี้ด้วยเหตุใด ผมไม่ควรเลย ความเป็นจริงขณะที่ผมอยู่ในแดนมนุษย์ มีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ในตำบลหนึ่ง เนื่องจากในหมู่บ้านจะสร้างศาลเจ้า ผมจึงออกทำการเรี่ยไรเงินแทนชาวบ้าน แต่ไม่เคลียร์เงินทองให้เรียบร้อย โดยที่เอาเงินที่เรี่ยไรมาอมไว้ส่วนหนึ่ง เข้ากระเป๋าตัวเอง เมื่อตายแล้วจึงรู้ว่าการอมเงินของเทพเจ้านั้นมีบาปหนักหนา ดังนั้นจึงถูกตัดสินให้มารับโทษที่คุกนี้ ผึ้งพิษต่อยจนเจ็บปวดมาก โดยไม่มีการปราณี ทั้งปวดทั้งคันยากที่จะทนทานได้ ท่านก็เห็นตามตัวผมแดงช้ำไปหมด เกี่ยวกับงานการของเทพเจ้า ชาวโลกควรเคลียร์ให้ใสสะอาด เงินทองของเทพเจ้า แม้สตางค์แดงเดียวก็อมไม่ได้ การที่ผึ้งพิษต่อยนั้นเป็นการสนองตอบของผม ผมผิดครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น นอกจากนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดอีกเลย แกเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องบริการลูกบ้านของแก ทำความดีแก่บ้านเกิดเมืองนอน ผู้ที่จะสร้างศาลเจ้าเพื่อเป็นการรำลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปางก่อน และให้ความเคารพเลื่อมใส แต่แกกลับฉวยโอกาสรวมทรัพย์ ตนที่สองรีบสารภาพความผิดระหว่างมีชีวิตอยู่โดยเร็ว ขอถามอาจารย์รูปนี้ ท่านออกบวชแล้วไฉนจึงไม่ไปทางตะวันตก แดนผุดผ่องแต่กลับทำไมมาอยู่ในนรกเล่านะโมพุทโธประทานอภัยประทานอภัย ฉันเมื่อตอนอายุได้15 ปี ออกบวชเป็นชีเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าท่าน ศึกษาบำเพ็ญในพระธรรม ใจคิดว่าจะบำเพ็ญธรรมจนสำเร็จถึงขั้นอรหันต์แต่จิตใจตนไม่มั่นคงถาวรพอ เงินทองที่ประดาญาติโยมถวายแก่วัดนั้น ฉันก็แอบยักยอกไว้ใช้เองบ้าง เก็บสะสมไว้บ้างมิได้มอบเงินทั้งหมดนั้นไปใช้จ่ายในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด หรือซื้อของที่ทางวัดจำเป็นต้องใช้ หากมีญาติโยมให้ช่วยสวดสะเดาะเคราะห์ก็จะทำไปอย่างลวกๆขอไปที หากมีคนมานิมนต์ไปสวดศพ ก็จะทำแบบซื้อขายตีราคาเป็นเงินเป็นทอง จะสวดกี่กันก็แล้วแต่เงินมากเงินน้อย ที่เรียกว่าเงินมากของก็มาก เงินน้อยของก็น้อย หมายความว่าสวดตามราคาที่ตกลงไว้ หากมีญาติโยมที่ค่อนข้างยากจนมานิมนต์ ก็จะแสดงออกว่าไม่ค่อยพอใจด้วย หรืออ้างโน่นอ้างนี่ไม่คิดที่จะไป ถ้าเผื่อเจอผู้ดีคนรวยก็จะทำสุดความสามารถจัดการให้อย่างมโหฬารเพื่อเอาใจเจ้าภาพ เพราะว่าตอนที่มีชีวิตอยู่มากๆในทรัพย์ เมื่อตายลงแล้วพระพุทธท่านจึงไม่ต้อนรับ ยังโดนดันลงนรกผึ้งพิษ มารับโทษเจ็บปวด ทุกเข็ญอย่างสาหัสสากรรจ์ เธอเป็นพระชี สละตนออกบวชมีพื้นฐานที่สะอาดหมดจด คือตัดกิเลสออก ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัย แต่สลัดกิเลสออกไม่ได้ นิยมชมชอบเรื่องสุขกายสบายใจ เห็นเงินทองเป็นพระเจ้า ขัดต่อหลักธรรมพระพุทธท่าน จึงตัดสินให้เธอมารับโทษอย่างที่นี่ เมื่อบวชเป็นพระเป็นชี ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลจากเดิม มาเป็นชื่อทางพระ แต่ละรูปจึงมีชื่อว่าพระ ความศักดิ์สิทธิ์นั้นหาที่ใดเปรียบเสมือนไม่ได้เลย ก็คือเท่ากับพระพุทธนั่นแหละ แต่ทนต่อกิเลสสิ่งยั่วยวนไม่ได้ ไม่ใช่ความเมตตาปราณีช่วยกอบกู้มวลชน ใจคออันสามัญธรรมดานี้ ยากที่จะเสมอเหมือนจิตของพระโพธิสัตว์ได้ ทำใจให้ถึงสามกำหนดได้สี่จึงสามารถเข้าเฝ้าถึงพระพุทธ พิษสามธาตุไม่ละทิ้ง ก็ต้องตกไปในหกช่องทาง เพื่อเวียนว่ายตายเกิดดังเดิม ขอมวลชนในทั่วพื้นพิภพไม่ว่าจะบำเพ็ญในทางเต๋าทางพุทธ หากว่าไม่ตัดกิเลสทิ้งเสีย ก็ยากจะขึ้นสู่สวรรค์ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว วันอื่นค่อยมาเยี่ยมชมใหม่ เจ้าหยางเซิง เตรียมตัวกลับสำนัก ขอบคุณมากที่ท่านพัสดีและนายทหาร ในการรับรองที่อบอุ่นมาก เราจะกลับสำนักกันแล้ว ขอลาท่านก่อนละ สิ่งใดขาดตกบกพร่อง ขอท่านทั้งสองโปรดให้อภัยด้วย หวังว่าท่านจะมาให้การสั่งสอนอีกครั้ง รีบขึ้นดอกบัวเร็ว กระผมนั่งเรียบร้อยแล้ว เชิญท่านอาจารย์เดินทางกลับเถิด สำนักเซี่ยเอี้ยงตึงถึงแล้ว หยางเซิงลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม